ก็อาจารย์ผุสดีนะครับ วัฒนเมธานะครับ แล้วก็ดรสุรภานะครับ นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งมันมีเหตุนะครับ อันนี้ขอคุยแบบสบายๆนะครับผมครับ ก็คือเหตุเนี่ยมันมันเกิดจาก เราเราได้ ได้รับทุนสนับสนุนนะครับ จากไทยเบฟนะครับ ภายใต้โครงการที่เรียกว่าไอซ่านะครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทีนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยนักศึกษาเนี่ยนะครับ ก็คือ มันได้ เครื่องหมายการค้ามาหนึ่งเครื่องหมายนะครับ แล้ว เกิดจากความคิดของบริหารธุรกิจนะครับ มาร่วมกัน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดเห็นภาพผมไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่านะครับ ชุมชนน่ะเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ มาถึงจุดนี้เนี่ย มันก็เลยพบว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นงานวิจัยเนี่ยเขาถือว่าได้ตัวชี้วัดที่ดีเลยคือเครื่องหมายการค้า ถ้านำไปจดเครื่องหมายการค้าอีกก็จะได้อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คณะที่ไปจะมีคณะบริหารธุรกิจ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น และสุดท้ายคือคณะสถาปัตย์นะครับ ซึ่งแบ่งงานกันทำ นะครับ ก็เลยเกิดเป็นโครงการที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทำเรื่องการบูรณาการนะครับ กับท่านอาจารย์ อาจารย์วิรันพัฒน์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ทางทางหน้าจอเนี่ยเป็นเอ่อเรื่องของ หลักสูตรนะครับ หลักสูตร นะครับ ก็จะมีคำอธิบายรายวิชาอยู่ ทีนี้ในในครั้งนั้นเนี่ยผมเอาวิชาของผมคือการออกแบบบรรจุภัณฑ์สามเนี่ยมาบูรณาการกับวิชาโลจิสติกส์และการจัดการนะครับ ซึ่ง ก็ทำในกระบวนการ ซึ่งมีผู้สังเกตการณ์ที่มันเป็นรูปข้าวหลามตัดอยู่ทางด้านข้าง จะมี อาจารย์ผุสดีมาสังเกตดูว่าเราทำงานกันยังไง อาจารย์ดรสุรภานะครับ อาจารย์ขวัญฤทัยนะครับ วงกำแหงหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาสังเกตดูนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำไปเนี่ยครับ ที่ท่านเห็นจากรูปเนี่ย เราเอาแค่ตัวชี้วัด ง่ายๆนะครับ ตัวชี้วัดก็คือผม ในวิชาออกแบบสามเนี่ย ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง โดยปกติแล้วเนี่ยสถาปัตย์เนี่ยจะทำ ทีสิสครับ เรียกว่าทีสิสแล้วกัน หรือศิลปะนิพนธ์นะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ ซึ่งเดิมทีเราทำกันประมาณปีปีสามเทอมสุดท้าย แต่ครั้งนี้เนี่ย hardcore หน่อย คือทำตั้งแต่ปีสอง ให้เด็กไปหาหัวข้อให้เด็กลงพื้นที่นะครับ เราก็ทำเลย ผลปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ย จากรูปนะครับที่เป็นรูปบัณฑิตเนี่ยนะครับ ทำหัวข้อต่อจากที่เขาในวิชาเรียนเนี่ยแค่สองคน จากทั้งหมด สิบสี่ สิบห้าคนนะครับ ไม่ทำสามคน เอ้ยไม่ทำสิบสามคนขออภัยครับ ก็เลยมาเข้าสู่กระบวนการ พี ดี ซี เอ ของ ของโครงการนี้ต่อนะครับ ก็คือว่าก็จะมีผู้สังเกตอยู่อีกนะครับ ทีนี้พอจากตรงนั้นเนี่ย คราวนี้เลยเล่นจัดใหญ่เลย นะครับ วิธีการจัดใหญ่ก็คือ มีรายวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์สามนะครับ คอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบนะครับ ที่อาจารย์สุรภาสอนนะครับ และสุดท้ายก็คือของอาจารย์ผุสดีคือโครงการนวัตกรรมการตลาดสมัยใหม่ครับผม ทีนี้เนี่ยสามวิชามันเกิดจากสีสีส้มกับสีน้ำตาลนะครับ บูกันก่อน นะครับ พอบูแล้วเนี่ย ถ้าท่านจะเห็นภาพจางๆข้างล่างคือคำว่าคิด ผลิตแล้วก็ขาย ผมว่ามันเป็นโมเดลที่ลงตัว ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผมลอกมาจาก ที ซี ดี ซี เขา แต่บังเอิญมันมันลงตัวพอดี คือผมเนี่ยเป็นเรื่องของการคิด พูดง่ายๆว่าของผมเนี่ยทำบรรจุภัณฑ์นะครับ ชื่อโครงการเป็นผลิตภัณฑ์อาจจะผิดที่ผมเอง เป็นเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ ชุมชน เอ่อโครงการนี้นะครับ ก็มาบูก่อน คือผมคิดเช่นการออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชน นี่คือหัวข้อใหญ่ของเขาเลย แล้วก็การใช้อัตลักษณ์พวกซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายเข้าไปอยู่ในบรรจุภัณฑ์นะครับ และสุดท้ายของอาจารย์สุภาคือมีหน้าที่ในการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการผลิต จริงๆแล้วเนี่ยในสาม สามส่วนนี้ทำงานเสร็จก็จะได้ผลสัมฤทธิ์มานะครับ ซึ่ง นำเรียนเลยว่าก็เหมือนเราเรียนทั่วๆไปนะครับ เรียนเสร็จแล้วก็ได้ได้ได้ผลผลิตที่เกิดขึ้นก็คือจบแล้ว แต่ทีนี้มาคิดทำต่อนะครับ กับอาจารย์บุษดี ก็คุยกันต่อว่าถ้าเราบูกันทั้งสามอันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มันเลยเกิดเป็นภาพจางๆล่างว่าคิดผลิตแล้วก็ขาย นะครับ ทีนี้ รูปแบบในขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ ก็สอนกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ สอนกันตามตามคำอธิบายรายวิชานะพี่เนาะนะครับ แล้วก็สถาปัตย์ก็ทำเรื่องหนึ่งนะครับจนกระทั่งมาถึงจุดสีฟ้าตรงกลางที่ท่านเห็นนะครับ มันเกิดการเริ่มมาบูรณาการแล้ว คือสำหรับในรายวิชาผมสีส้มอ่ะ กับสีน้ำตาลน่ะมาบูกันแล้วได้เป็นผลผลิตแล้ว นะครับ ทีนี้ อาจารย์ก็เชิญผมไปว่าอาจารย์มาอธิบายให้ฟังหน่อยสิว่า ถ้าเราถ้าเราจะบูกันเนี่ย กับนักเรียนน่ะนักเรียนจะว่าไง โอเคครับผม ทีนี้ท่านจะเห็นในภาพที่ผมวงไว้สีฟ้านะครับ คือเริ่มมีการ มาบูกันครั้งแรกแล้วนะครับ มาบูกันครั้งแรกแล้ว โดยการที่ผมไปเล่าให้นักศึกษาฟัง นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกัน เด็กเอาไหม ไม่ใช่ว่าเราจะทำเด็กไม่เอานี่ก็คือจบนะครับ เหมือนครั้งแรก แต่ครั้งนี้เด็กเอาไหมเด็กเอา เด็กลุยด้วยนะครับ แล้วก็ พอคุยครั้งแรกปุ๊บเด็กเริ่มมีการเตรียมการนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าในกิจกรรมเนี่ยในภาพต่อมาเนี่ย อันนี้คือให้เด็กมานำเสนอนะครับ นำเสนอหัวข้อของเขา ซึ่งเขาต้องไปหาจากชุมชนมาจริงๆนะครับ อันนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเด็กเริ่มมีกระบวนการในการบริการวิชาการแล้วใช่ไหมครับ เราได้คะแนนแล้ว เราได้แต้มแล้วในในฐานะของคนที่ทำ ซึ่งตรงนี้ มันเป็นจุดที่สายสนับสนุนเองเนี่ย ผมผมลองถามมาแล้วนะครับ เด็กสายสนับสนุนเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้ ก็คือเอาหัวข้อนี้ไปทำวิจัย ที่เกี่ยวข้องกับการไปเป็นชำนาญการเชี่ยวชาญอะไรของเขานะครับ วันนี้ผมผมก็ไม่ค่อยรู้ ซึ่งผมถามเจ้าหน้าที่ เค เอ็ม ผมมาเขาบอกทำได้ นะครับ ก็ก็ถือเป็นดีไป เพราะว่าอาจารย์เองก็คงได้ในระดับที่เป็นวิจัยการเรียนการสอนนี่ก็คือจบแล้ว เพราะมันเอาไปเคลมอย่างอื่นไม่ได้ แต่สายทางอื่นเอาไปเคลมต่อได้ ซึ่งตรงนี้เราปูทางมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ท่านจะเห็นสีฟ้านะว่าสัปดาห์ที่แปดนะครับ ก็คือตรงนั้นเราไม่ทำอะไรเราให้เด็กไปสอบนะครับ ให้เด็กสอบอันนี้คือเราก็ต้องต้องเข้าใจด้วย ซึ่งผมใส่ตัว D เอาไว้ D คือคำว่า do นะครับ เค เอ็ม จะมี พี ดี ซี เอ ใช่ไหมครับ Plan Do Check Action นะครับ ตรงตัว D เนี่ยนะครับ ก็เริ่มเริ่มมีมีการทำงานร่วมกันของเขา แต่เป็นเป็นนอกนอกห้องนะครับ นอกห้องนะครับ อ่านอกเวลานะครับ แล้วก็ นี่คือส่วนที่เราเริ่มทำงาน จะเห็นได้ว่าข้างหลังที่มีผมไม่ได้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับ แต่ว่าถ่ายด้านหลังให้เห็นว่าอาจารย์สุสดีกับอาจารย์สุรภาเนี่ยเริ่มมามาประมวลความรู้กันว่าเราจะทำยังไงต่อหลังจากนี้นะครับ แล้วส่วนต่อมาท่านจะเห็นว่าในห้องเรียนของผมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่ตรวจงานเด็กนะครับ ตรวจงานเด็กนะครับ ซึ่งอาจารย์ถาปัตย์เองเนี่ยอาจจะไม่เชี่ยวชาญทางเรื่องว่าทำแล้วขายได้ใช่ไหมครับคำสุดท้ายคือคำว่าขาย สวยทำได้ จับถนัดมือทำได้ แต่ขายได้เนี่ยต้องนำเรียนว่าเราอาจจะไม่รู้โดยตรงเหมือนเหมือนทางการตลาดเขานะครับ ก็มีกระบวนการในการที่บูอีก เอาอาจารย์จากในคณะในสาขานะครับ เข้ามาตรวจงานเด็กเหมือนสอบทีสี่สภาพจริงเลย ซึ่งผมเอาภาพนี้ให้หลายๆท่านดูว่านี่ปีสี่จะจบเหรอบอกเปล่าครับ นี่แค่ปีสอง ปีสองเทอมปลายนะครับ แล้วเด็กก็ทำทำกระบวนการในการทำต้นแบบของเขา ซึ่งตรงนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากจากผมผมเรียกว่าคุณอำนวยแล้วกันนะในเชิง เค เอ็ม นะ ก็คือเจ้าหน้าที่ของ เค เอ็ม นี่แหละ เขาก็ช่วยมาทำคงทำคอมอะไรดูให้นะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือในในสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ เขานำเสนอ ซึ่งมีอาจารย์วิรันทัศน์นะอาจารย์วิรันทัศน์ ซึ่งช่วงเวลานั้นท่านเป็นหัวหน้าสาขาเนี่ยเราเคยบูกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้ววันนี้ท่านก็เพิ่งโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเทอมนี้บูกันอีกนะอาจารย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมานั่งกันสองคนเนี่ย ผมเชื่อว่าผมไปเคลมเงินเดือนได้ละนะครับ เคลมว่าเรามีกิจกรรมแบบนี้ ซึ่งถ้าสอนเนี่ยงานออกมาตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยคือจบแล้วถูกไหมครับ ในวิชาของผม ในวิชาอาจารย์สุดีก็ว่ากันไป ก็ได้เป็นรูปเล่มเป็นอะไรต่างๆมานะครับ อาจารย์วิรันพัฒน์ก็มาตรวจด้วย ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆตรงที่ทางบริหารธุรกิจเนี่ย ไม่ว่าจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับ เขาจะท้าทายในไม่ได้ท้าทายนะขออภัยครับ เป็นลักษณะของการที่ทำทำให้มันแตกต่างนะครับ ละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดเยอะ เขาใส่ชุดเขาเรียกอะไรพี่ โจงกระเบนมาสอบนะครับ แล้วเขาก็เอาเอกลักษณ์อะไรต่างๆใส่มา ซึ่งผมนำเรียนว่ามันเป็นความแปลกใหม่ของคณะของของของสาขาคณะสถาปัตย์นะครับ สาขาออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้แนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ มีแค่ไหนเราก็ทำไปแบบนั้น ดีที่สุดยังไงก็ทำอย่างนั้น ซึ่งซึ่งไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจแต่กลับกลายเป็นมองว่าเป็นเสน่ห์ แล้วเด็กบริหารธุรกิจนี่เก่งมาก ก็คือเขาจัดอะไรต่างๆ ได้ได้ละเอียดละออนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในการมานำเสนอแนวคิดเนี่ยก็ก็สนุกมากนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับ ช่วยบอกความรู้สึกในการที่ทำแล้วเราได้อะไรยังไงนะครับ คนที่ที่ยืนอยู่เอ่อหมายถึงว่าในรูปที่ยืนนะครับ ผู้หญิงนะครับ แนะนำตัวอะไรต่างๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิดามีทองคำนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะ สาขาบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์ค่ะ ปีสาม ก็คือตอนที่ไปบูรณาการครั้งแรกนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่หนูแบบ ได้เรียนรู้จากพวกพี่การตลาด เพราะว่าพี่เขาก็จะตรวจงานเราก่อน ก็คือเราจะทำเป็นต้นแบบครั้งแรกไปก่อน แล้วเขาก็จะดูว่าแล้วก็แนะนำว่าต้องแก้ตรงไหนบ้างเพื่อให้มันขายได้อะค่ะ เหมือนเป็นความรู้ใหม่ เพราะว่าสำหรับเราเราก็คิดว่าออกแบบให้สวยก็พอแล้ว แต่คือพอไปกับคณะ การตลาดอะค่ะ ก็คือเขาจะบอกเราว่าตรงไหนที่ต้องปรับปรับแก้ แล้วก็เรื่องสีเขาก็จะมีการแบบ บอกว่าใช้สีนี้ดีกว่านะ แต่เราก็จะด้วยความเราเป็นสถาปัตย์อะค่ะ เราก็จะแย้งเขาไปนิดนึง แล้วก็จะหาแบบข้อตกลงระหว่างกลาง เพื่อให้แบบงานออกมาดีอะค่ะ แล้วก็การที่ได้ไปทำกับการตลาดอะค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะว่าหนูคิดว่าทุกคนควรที่จะได้ทำอะไรแบบนี้ สำหรับเด็กคณะสถาปัตย์อะค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ก็อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ที่ต้องต้องต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็สถาปัตย์เนี่ยก็ยังทำงานร่วมกับบริหารธุรกิจในหลาย ๆ โครงการนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาไปประกวดบรรจุภัณฑ์ด้วยกัน แพ้ชนะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่ได้ร่วมกันแล้วก็เปิดความคิดของแต่ละคน ถ้าหลาย ๆ ท่านเคยทำงานในองค์กรธุรกิจนะครับ คือผมเคยทำงานอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวกับโรงพิมพ์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่เป็นคู่คู่ชกกันได้ดีมากเลยคือ คือการตลาดกับกับนักออกแบบ แล้วออกแบบก็ตีสใช่ไหมครับ คิดอีกแบบหนึ่ง นักการตลาดก็คิดอีกแบบหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถจะชนได้ แต่การที่ทำตรงนี้หนึ่งคือการทำงานเป็นทีมสองคือการสร้างความยอมรับหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ ซึ่งซึ่งผลผลิตที่เกิดขึ้นในในการเรียน นะครับ เฉพาะผลผลิตนะครับ ถ้าท่านเห็นทางรูปทางซ้ายมือผมจะใช้สีจางสักนิดนึงนะครับ ทางทางซ้ายมือเนี่ยเป็นของสถาปัตย์ก็ได้บรรจุภัณฑ์ได้อะไรมา ส่วนของบริหารธุรกิจนะครับ จะได้เป็นพวกนวัตกรรม นวัตกรรมคือพวก TikTok อะไรพวกนี้ครับเขาทำกันเองแล้วเขาก็ร่วมกันทำนะครับจะ อ่าประมาณพวกสื่อโซเชียลด้วยใช่ไหมครับพี่พวกอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนวัตกรรมสมัยใหม่ครับก็ประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าสามสามวิชาเนี่ยมาบูรณาการกันซึ่งเห็นเนี่ยครับก็คือน้องคนที่พูดเมื่อกี้อยู่ตรงตรงกลางนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็ก็ได้นะครับก็จะมีภาพเป็นหลักฐานนะครับก็มีอาจารย์หลายท่านเข้ามาร่วมบูรณาการนะครับ มี ท่านอาจารย์มัทนีปราโมทเมืองท่านไม่ได้มาวันนี้นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าสาขาของบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์วิรันวิรันพัฒน์นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าสาขาของ บริหารธุรกิจสาขาการตลาดนะครับ แล้วก็มีผู้รับผิดชอบก็มีผมสามคนนี่แหละครับ ทีนี้สิ่งที่เห็นเกิดขึ้นในครั้งแรกที่ผมบูรณาการเนาะ ปรากฏว่าได้ได้ ทีสี่ไปเนี่ยสองแค่สองนะครับ พอมาครั้งนี้ครับ ดูตัวเลข อันนี้ผมดูจากงานที่ส่งเลยนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้อาจารย์เขาเขาสอบมาแล้วนะครับ สิบสี่ โครงการ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ปีสี่เขามีโครงการหัวข้อเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเหนื่อย นะครับ ก็ทำไปที่บทที่สอง บทที่สามอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ปรากฏว่ามีสาม สามนี่เกิดจากจากสองสามประเด็นนะครับ หนึ่งคือมันไกลเกินไป เขาไปเลือกนู่นที่น่านนู่น มาแขวนมาเขินอะไรนั่นผมก็ไม่ได้รู้จักนะครับ อันที่สองก็คือมีความ ไม่ครบ คำว่าไม่ครบคือ ข้อจำข้อกำหนดของการที่เด็กจะทำ ทีซิส ได้ หนึ่ง จะต้องมีผลิตภัณฑ์อย่างน้อยเนี่ยห้าผลิตภัณฑ์ คำว่าห้าผลิตภัณฑ์ไม่ใช่นมจืด นมหวาน นมช็อกโกแลตนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นนับเป็นหนึ่ง นะครับ ฉะนั้น ทีซิส ต้องต้องสมบูรณ์จริงๆนะครับ แล้วเขามีหัวข้อตั้งแต่ปีสองแล้วเขาสบายไหมครับ สบาย พอวิชาต่อไปเรียนต่อเนี่ย จากบรรจุภัณฑ์ชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์สีนะ ยกระดับเป็น เอส เอ็ม อี ซึ่งมันจะสวยขึ้น ซึ่งมันจะมีความทันสมัยขึ้น นะครับ เพราะว่าเราเราสอนบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทีนี้สิ่งที่เขามาร่วมกิจกรรม ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ ได้คะแนนระดับที่ สี่จุดหก ความพึงพอใจของของกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะพี่นะ มองไม่เห็น นะครับ ก็ เขาบอกว่าข้อเสนอแนะเขาคือเขาบอกว่าควรเพิ่มเวลาในการเตรียมเตรียมข้อมูล นะครับ เพราะว่าเด็กบริหารธุรกิจเป็นปีที่สี่ ส่วนของสถาปัตย์เป็นปีที่สองนะครับ อันต่อมาคือนักศึกษาการตลาดควรมีส่วนร่วมในการเลือกผลิตภัณฑ์ หรือร่วมหากลุ่มในการพัฒนาร่วมกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นทั้งข้อดี แล้วอาจจะเป็นข้อข้อที่มันอาจจะยากนิดนึง เพราะเราต้องการให้เด็กฝึกฝึกกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจบไปแล้วเผชิญกับหัวข้ออะไรนะครับ บางคนเคยชอบทำคุกกี้ทำเค้กแต่ไปเจอกะปิน้ำปลาเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ต้องต้องทำให้ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าควรมีการจัดกิจกรรมร่วมกันในทุกๆปีนะครับ ซึ่งตรงนี้จากที่เราเริ่มมาต่อแตะต่อแตะมานะครับ ก็เริ่มที่จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาสถานสถานที่ในการกิจกรรมควรใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะห้องห้องมันเล็กนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีโควิดปลายๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะแออัดนิดนึงนะ ควรจัดตารางสอนให้สมดุลต่อกิจกรรม นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ โดยสรุปแล้วคือเด็กอยากทำ แล้วเด็กไม่ค่อยเล่นสื่อโซเชียลเลยครับ เพราะทุกคนต้องต้องทำกันนะครับ ซึ่งเป็นเป็น กิจกรรมในการปฏิบัติที่ดีนะครับ แล้วมา ผมมาดูในเรื่องของผลกระทบนะครับ ตอนนี้คำว่าคิดผลิตขายมันเริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ ให้อาจารย์ได้ได้ช่วยสรุปในเรื่องของ ของคำคำถามคือคำว่าทำแล้วได้อะไรนะครับ
ค่ะก็ทางด้านมหาวิทยาลัยนะคะนอกในการบูรณาการเนี่ยค่ะการเรียนการสอนเนี่ยก็จะนอกจากสามวิชาแล้วนะคะเขาก็จะเป็นในเรื่องของในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของการตลาดสมัยใหม่ซึ่ง หากพิจารณาเนี่ยจะพบว่าทางอาจารย์เปรียบเสมือนทรัพยากรมนุษย์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะพัฒนาและพัฒนาต่อไปเนี่ยก็จะให้เกิดสร้างสรรค์ทางนวัตกรรมในเรื่องในเรื่องของสินค้าและและในเรื่องของความสามารถในการผลิตนวัตกรรมต่างๆนะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นความสามารถหนึ่งของมหาวิทยาลัย ซึ่งสามารถที่จะไปพัฒนาได้เปรียบทางการแข่งขันขององค์กรต่อไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านชุมชนค่ะ ก็จะเป็นในการบูรณาการด้านข้ามศาสตร์ระหว่างคณะสถาปัตย์กับทางคณะบริหารนะคะ ซึ่งเหล่านี้จะเป็นการแสวงความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ในการดำเนินกิจกรรมที่เกิดความหลากหลายในแขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นบริการวิชาการ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพัฒนาทางสังคม แล้วก็ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมผสมผสาน จากความรู้โลกสมัยใหม่ ที่มาปรับใช้ในสังคมไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับสังคมเพื่อยั่งยืนต่อไปนะคะ โดยยึดหลักของ คิดผลิตและขายนะคะ ก็ตามที่เป็นลักษณะของหลักของ Triple นะคะ Triple Bottom Line นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับโลกนะคะ เกี่ยวข้องกับคนและก็กำไร เพื่อทำให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็นะครับจากตรงนี้นะครับก็คือมีทั้ง people planet profit นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเป็นหลักของเขาเรียกว่า วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับหรือเรียกว่า social enterprise นะครับซึ่งมันกำลังเป็นธุรกิจที่กำลังมานะครับแล้วก็ ส่วนส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ ในเรื่องของผลที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีเรื่องของการเรียนการสอนนะครับแบบต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์นะครับก็คือพี่ก็ได้ตัวชี้วัดนะครับทางผมก็ได้ตัวชี้วัดเหมือนกันนะครับแล้วก็บางอย่างเช่นห้องสถาปัตย์ไม่มีก็ได้ไปใช้ของเขานะครับแล้วการทำการทำงานเป็นทีมอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นเป็นความละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นความที่เราจะต้องเติมให้กับนักศึกษาคือเรื่องการทำงานเป็นทีมนะครับเรื่องผลลัพธ์เอาไปใช้จริงเช่น เช่นการเรียนการสอนเราไปปรับใช้ต่อนะครับหรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันสถาปัตย์เองอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งกาจทางด้านบริหารนะครับก็เอามาใช้เหมือนที่นักศึกษาพูดนะครับว่าเราทำยังไงให้มันขายได้นะครับแล้วก็การวิจัยเนี่ยตรงนี้ผมผมมองผมไม่ได้มองถึงแค่อาจารย์นะครับผมมองถึงสายสนับสนุนที่เอ๊ะผมก็ไม่รู้ว่ามันไปใช้ต่อได้ไหมแล้วจะใช้ต่อยังไงถ้ามีผู้รู้เนี่ยหยิบไปใช้ต่อได้ไหมเช่นทำหนังสือขออนุญาตขอใช้ประโยชน์จากงานนี้ไปต่อยอดของเขาซึ่งมันอาจจะได้ผลที่มันที่มันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นการวิจัยที่เกิดจากของนักศึกษาสถาปัตย์นะครับอันนี้ก็มีวิจัยเหมือนกันซึ่งตรงนั้นก็เกิดอีกผมยกตัวอย่างเช่นนะเขานับนับตัวชี้วัดนะพี่นะเรื่องเรื่องการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยเนี่ยของเด็กสถาปัตย์เฉพาะที่หยิบมาตรงนี้ได้สิบสี่อันแล้ว นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย คณะเองก็ได้เก็บเก็บแต้มต่อไปเรื่องการบริการวิชาการอันนี้ดีนะครับจริงๆแล้ว สถาปัตย์เองไม่ได้เคยทำกับแค่บริหารนะครับ เคยทำกับสื่อสารมวลชนด้วย ตอนนั้นพานักศึกษาลงพื้นที่ต่างจังหวัดช่วงนั้นไม่มีโควิดนะครับ ไปถ่ายทำไปอะไรต่างๆกันก็ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ เป็นการขยายผลการทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องทำนุบำรุงเนี่ยบางทีเด็กในในรายวิชาของผมเนี่ยมันมีหัวข้อหนึ่งใช้คำว่าอัตลักษณ์เนาะซึ่งตรงนั้นก็คือซอฟต์พาวเวอร์ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดังเลย หยิบมาใช้อะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนข้อเสนอเนี่ยเชิงนโยบายเนี่ยอยากให้มีจัดกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันระหว่างนักศึกษานะครับ ซึ่งสถาปัตย์เองเนี่ยเคยเคยทำร่วมกับวิศวะทำทำรถแข่งนะครับ ร่วมกับวิศวะ ซึ่งซึ่งสมัยก่อนเวลาเราเดินเดินไปทางนู้นเนี่ยก็อาจจะมีมีการต้อง ต้องดูว่าเป็นใครยังไงครับ ตอนนี้ตอนที่เริ่มทำกันเนี่ยเขาก็ไม่ถามเลยพอเห็นหน้ากันเป็นประจำนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็ก็ถือว่าเป็นเนื้อเดียวกันได้ดีนะครับ ในมอเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ควรมีเวทีเรื่องการประกวดนะครับ ผมผมจะเป็นยุคแรกๆเนาะที่ที่ที่มีโอกาสได้ประกวดสมัยนั้นยังเป็นกองหรือเป็นอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ไปประกวดก็ก็ดีนะครับ ได้เครือข่ายต่างหากนะครับ แล้วก็ อยากให้มีการสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ในการทำงานร่วมกัน ซึ่งตอนนี้สถาปัตย์เองผมก็ไม่รู้เรื่องนะ เพิ่งรู้ตอนเข้ามาในวันนักศึกษาเนี่ยเขาไปประกวดด้วยกัน อ้าวมีมีสถาปัตย์กับตลาดเหรอนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้สุดท้ายคือว่าผม ผมว่าก็คือการเรียนรู้ในในมุมมองที่ผมอ่านมาแล้วผมชอบนะครับ แต่ว่าที่ผมทำเองนะก็คือว่า เอ่อ การที่คุณเจอสถานการณ์เดิมนะครับ แต่ว่าการทำของคุณไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมว่านั้นนะใช่ละการเรียนรู้นะครับ ก็ผมไม่เอามาจาก Facebook วิวิถีแห่งสิ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ